สวัสดีค่ะสวัสดี
นุ่มโจแล้วทักมาหาไอ้
น้องสาวนะคะ น้องโซเฟียมื้อนี้คือได้มาสอดพี่มื้อนี้
มานี่วันเสาร์ค่ะ
อ๋อวันเสาร์อ๋อโอเค ทุกเสาร์ที่น้องไม่มีเรียนน้องก็จะมาขึ้นงานกับวงนะคะพร้อมจักเปอร์เซ็นต์มื้อนี้เป็นจั่งใด
เอ่อไม่รู้คือกันค่ะ
แต่ว่าเต็มที่เนาะ100%มื้อแลงนี่คนหลาย แฟนคลับจากกทมมาประมาณจักคันเกาะผู้จัดการสามคันรถ รถบัสมาสามคันรถ
อ่าแน่นอนแน่นอนแน่แน่นอนละอากาศดีเนาะ
อากาศดีค่ะคุณแม่
แล้วพี่น้องเข้ามา
ฟ้าเปิดอยู่นี่มันมีฝนอยู่นี่
ฟ้าโปร่ง เมื่อคืนก็มีฝนเมื่อคืนแม่กวงก็พาน้องมานอนค่ะ
เออแม่คุก
อ๋อ
มึงขึ้นได้ไปอยู่บ่
ขึ้นบ่ได้ไปค่ะ
ว่าอยู่บ่
อุ้ยอันซ้อนคักเมื่อคืนนี่
สองคน
ตอนแรกกันว่าจะแวะอันไปอันโคราชก่อนก็เลยก็บ่อยากขับรถอันกลางคืนเนาะอันบอกเลยมาพี่เลย
แม่ แม่นจ้ะแม่ อันตราย
ว่าอยู่สองมือ
โอ้มื้อนี้เพิ่นหยุดเรียนบ่
มื้อนี้หยุดเรียน
จ้า
โอ้
มาเดินยังไปทางไปเบิ่งหมองนางก่อนเด้อค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะแม่
จ้าคุณแม่ตามสบาย
เจอกันค่ะเจอกันมื้อแลงว่าอันนี้โซเฟียย่างไปแล้วอันนี้โซ่หยังนี่จ้า
โซฟาเนา
โซฟาคือย่างขับแอว
ยายเขาไปเห็นร่างข่อยแม่
แต่ละมื้อแต่ละวันนำหาตารางนี่สวย
เยอะทุกมือแม่
มีสวยด้วยหลาย
รถเป็นย่างเดี๋ยวนี้อ้วนมึงยางซอยกูดูกูบอกมึงยางซอยกู
ลั่งเจ้าของไปสิฮู้หาเบิ่งดีๆตัวใหญ่
สีดำฝาขาวเขียนว่าต่างมานี่
ตอนนี้ค่ะศิลปินเราหลั่งไหลเข้าหลังเวทีแล้วนะคะพากันเตรียมพร้อม นี่พระเอก
ยายสวัสดียาย
พระเอกท็อปธนาชัย
สวัสดีครับ
เป็นไงมื้อแลงพร้อมจักเปอร์เซ็นต์
ไหวพร้อมตัว
เกินร้อยเกินร้อย
เกินร้อยแน่นแน่นเยียคือเก่า
ได้ยินว่าแฟนคลับ
เออ
สามรถบัสเด้มื้อแลงมาจากกรุงเทพเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์เหมารถสามรถบัสสามคันมาสิมาหา
ปา ด คักเฮ็ดแน่แท้เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์เหมารถบัสสามคันมาเบิ่งสาวน้อยลำเพิ่นโชว์น่ะ
แม่นแม่น
เฮ็ดโพดเฮ็ดเหลียแท้เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์เหมารถบัสสามคันมาเบิ่งสาวน้อยลำเพิ่นโชว์
เมื่อคืนเรา
อันนั้นน่ะ
เออ
แหมเมื่อคืนเฮ็ดไว้คักเด้เขาก็เลย
เฮ็ดคักเขาก็เลยสิมาเบิ่งว่ามันสมตาสมลือบ่ว่าซั่น
แม่น
คักแล้ว
โอ้ยก็บ่กล้า
แห้งคักแล้วมื้อนี้แล้วแห้งคักแล้ว
ก็บ่กล้ารับรองห้องตู่แล้วแนวหมอลำใหม่เนาะ
ต้องมาเบิ่งเนาะ
เออ
ต้องมาเบิ่งพิสูจน์ด้วยสายตาเจ้าของ
แนวหมอลำใหม่เนาะจะสิว่าหยัง
เว้าไป
กินหยังทั้งนั้นน่ะ
มื้อแลงเกินร้อยเนาะมื้อแลงความเกิน100%มีศิลปินมาเสริมทัพพร้อม
ปวด แท้
เออๆๆสิมานำจอม อันนี้จะเป็นบรรยากาศด้านหน้านะคะ ตอนนี้ทีมงานเวทีทีมไฟเครื่องเสียงเราก็ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับผม
เจอกันอยู่เบิดมื้อเดี๋ยวพี่ขอไปถ่ายบรรยากาศข้างหน้าเวทีกันเด้อแป๊บหนึ่ง อันนี้จะเป็นทีมเวทีเครื่องเสียง ทีมไฟนะคะ เซตระบบแล้วเรียบร้อย อันนี้จะเป็นบรรยากาศหน้าเวทีนะคะ ทีมไฟทีมเครื่องเสียงเพิ่นกำลังเฮ็ดงานอย่างขะมักเขม้นนะคะ ก็ ถือว่าค่อนข้างเฮ็ดงานได้เร็วค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เราเฮ็ดงานตามระบบนะคะ เซตระบบได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ จักหน่อยก็บะลึมบึมบั่มนะคะ เครื่องเสียงเราก็สิ เปิดเทสระบบได้เลยนะคะ คุณพ่อเป็นจั่งใดมื้อนี้
สวัสดีครับ
เมื่อยบ่
เมื่อยกระสู่
สู้นะคะ โอเค คุณพ่อสุดยอดอีหลี นะคะ อันนี้จะเป็น บรรยากาศนะคะ ด้านนอกเป็นลานเพลิน ที่ จะต้อนรับนะคะ จะเปิดบ้านต้อนรับ <laughs> สวัสดีค่ะ จะเปิดบ้านต้อนรับ ผู้มาเยือนนะคะมื้อแลง รับรองว่าปังแน่นอนนะคะ ผู้ใดอยาก คุ้มก็ต้องมาไวๆนะคะ บัตร190 บาท ฮอด 4 ทุ่ม <laughs> ไปสวนสนามเมื่อคืน เลิกงานแล้วเนาะก็ เฮ็ดงานแล้วแล้วก็เลยไปรับใช้ชาติ
งานเรื่องก็เลยไปค่าย
<laughs> ฝั่งทางนี้ก็ เริ่มแล้วนะคะ รถมาหลายแล้วนะคะ ทุกท่านก็มาเตรียมงาน เพื่อจะให้งานคืนนี้ของเราออกมา ราบรื่นที่สุดนะคะ พบกับเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ แล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะมา ฟ้อนลำเพลินมาโชว์ วัฒนธรรมภาคอีสานนะคะ อยู่ที่ พานทองนะคะ ปากทางบ้านเก่า ชลบุรีนะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ มาให้กำลังใจได้เด้อค่ะ มาม่วนมาฟ้อนนำกันนะคะ เมื่อกี้เห็น พระเอกแวบๆ สวัสดีค่ะ เจอพระอภัยมณีสินสมุทร เป็นจั่งใดน้อ
ครับ
โอ๊ย แสง ย้อนแสง
ครับ กำลังพากันคิดอยู่ว่า อันหม้องนี้เพิ่นสิอ้อมสังกะสีมาจากไส จอดได้บ่
น่าจะบ่อ้อม น่าจะอ้อมซื่อนั้นมั้ง
อ้อมแบบว่าหักเลี้ยวนี่บ่
พี่ว่าจะสังกะสีมันอยู่ไสบ่ อ๋อ หม้องนี้น่าจะล้อมพี่ว่า
แต่แบบ
น่าจะได้ขยับรถออก
พี่คิดว่าเพิ่นสิออกมานี่บ่
อ้อม อ้อม เพราะว่าคนน่าจะหลาย อันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบนอกนะคะ พ่อค้าแม่ขายมาตั้งร้านแล้วนะคะ เตรียมพร้อมให้กับแฟนเพลง แฟนคลับ แฟนหมอลำนะคะ ที่จะมารับชมหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์มื้อแลงนะคะ นอกจากทีมงานสิเตรียมพร้อมแล้วนะคะ แฟนคลับก็ทยอยมากันแล้วนะคะ บ่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขาย หรือจะเป็น FC นะคะ แม้กระทั่งศิลปินเองนะคะ ก็เตรียมพร้อมแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้จะเป็นร้านค้าร้านขายนะคะ มาเบิ่งอาหารต่างถิ่นนะคะ ว่าทางพี่น้องทางพานทองชลบุรีเพิ่นขายหยังแหน่นะคะ แนวอยู่แนวกินบ่อึดบ่อยากนะคะ แต่เบิ่งรวมๆ แล้วก็สิคือทางโซนอีสานบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ อาหารก็คล้ายๆ กัน ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นพวกแมลงทอดนะคะ ลูกชิ้นต่างๆ อาหารการกินคล้ายๆ กันค่ะ ทางอีสานนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นร้านขายบัตร เพิ่นทันได้เปิดไฟนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทีมงานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ วันนี้บัตรกี่บาทคะ
190 ครับ
บัตร 190 บาทเท่านั้นเองนะคะ คุ้มมาก เล่นตั้งแต่ 3 ทุ่มจนถึง
ตี 4 ครับ
ตี 4 แน่นอนค่ะ ได้ข่าวว่ารถบัสมาสามคัน
ครับผม
จากกรุงเทพมหานครนะคะ มันๆ ปังๆ นะคะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นโซนด้านในนะคะ อาจสิทันได้สว่างปานใด เพราะว่าเพิ่นเซตระบบทันได้แล้วนะคะ จั่งใดก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้แหน่เด้อค่ะ มื้อแลงมาพบมาเจอกันได้นะคะ